ครับเพื่อนๆวันนี้นะครับ นี่ครับ หน่อนะครับของ กล้วยเล็บมือนางนะครับสายพันธุ์แท้สายพันธุ์ตรงจากภาคใต้เลยนะครับทีนี้เพื่อนๆสั่งมานะ เราก็มีเวลาได้ขุดแบ่งปันกันนะครับ คนนั้นขอคนนี้ขอก็ได้แบ่งหน่อกันนะเพื่อนเนาะ นี่นะครับ หน่อแบบนี้สวยๆอย่างนี้นะครับนี่ แล้วก็ถ้าจะส่งให้เพื่อนนะเราก็จะตัดอย่างนี้เลยครับ นี่ตัดต้นออกเพื่อนก็จะได้หน่อไปแบบนี้นะครับแล้วก็ ที่สำคัญเพื่อนเห็นอย่างนี้ไหมนี่นะครับ ถ้าเพื่อนๆรู้จักเล่นการผ่าหน่อนะครับนี่นะฮะแต่ละตาแต่ละตาแต่ละร่องนี่ครับเพื่อนๆก็จะได้หน่ออีกเยอะเลยนะครับแต่สำหรับเราบ้านพันไม้พอเพียงเนี่ยเรายังไม่เก่งเรื่องนั้นนะเพื่อนๆเนาะ เดี๋ยวเอาดินเอาอะไรออกให้นะครับ นี่ฮะจะดินออกให้ครับแล้วก็ จะแต่งรากพวกนี้ออกนะครับ นี่ครับเพื่อน เพื่อนก็จะได้ไปสะอาดสะอาดนะครับไม่ได้ล้างนะครับไม่ได้ล้างให้นะเพื่อนนะมีเศษดินเศษอะไรไปบ้างเนาะ นี่ครับเพื่อน นี่ครับ ก็จะเอาดินออกให้เยอะที่สุดนะครับเพื่อนๆไอเดียของการเอาดินออกคือลดน้ำหนักในกล่องนั่นเองนะครับ บางทีน้ำหนักก็จะเป็นภาระการขนส่งกับ เพื่อนๆเนาะ นี่ครับ หน่อใหญ่ๆสวยๆเลยนี่ฮะ ถ้าเพื่อนๆเล่นเป็นนี่นะครับแยกได้ 3-4 หน่อเลยครับนี่ แต่บ้านพันไม้พอเพียงนะครับเรายังไม่ลองผ่าหน่อปลูกเลยนะครับเนื่องจากว่า ต้นพันธุ์เรามีเยอะครับ ก็เลยไม่ได้แยกในการผ่าเลยไม่ได้ทดลองนะครับผม เดี๋ยวมีเรื่องว่างๆเรามาทดลองกันนะเพื่อนเนาะ การแยกโดยการผ่าหน่อนะครับ ดินยังเยอะเลย โอ้ นี่ครับ เยี่ยมอ่องสวยงามครับหน่อโตๆครับ เพื่อนๆสั่งเรามา6หน่อเพื่อนเนาะ นี่ครับหน่อที่2ครับ ดินออกเหมือนเดิมครับ ช่วงนี้เพื่อนๆแมงหวี่เยอะมากเลยอะ <laughs> บ้านเพื่อนๆเป็นเหมือนกันไหมครับ นี่ครับ เขาบอกใช้ตำลึงทองพันรอบหัวใช่ไหม มันจะกันแมงหวี่กัน เหลือบดินลิ้นไรใช่ไหมครับ ตำลึงทองมีไหมนะแถวนี้ เพื่อนครับก่อนที่จะมาแต่งต่อนะครับ เดี๋ยวเราลองไปหาสูตรโบราณนะครับ ตำลึงทองพันรอบหัวดูนะครับแป๊บหนึ่งนะครับผมจำได้อยู่เห็นต้นตำลึงทอง